เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ต่อเนื่องจากเรื่องของคุณปูยิ่งลักษณ์อีกสักนิดเถอะครับแต่คราวนี้เป็นเรื่องที่กระทบกลับมาที่ตัวเรา
ค่ะ อืม
เอาละครับหลักการหลักคิดจุดยืนของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand และรวมถึงเจาะลึกทั่วไทย Tonight
ค่ะ
คุณฟังคุณผู้ชมด้วยความเคารพแลกเปลี่ยนกันได้พูดคุยกันได้ทุกเรื่อง
น้อมรับ
วิจารณ์เราก็ได้
ค่ะ
เสนอแนะก็ได้ ขอบพระคุณอย่างเดียวครับ
อืม
ทุกข้อความที่ส่งเข้ามาทางไลน์ Spring Radio at Spring Radio นะครับ วันนี้ดูเหมือนคุณปูก็เร้าอารมณ์ผู้คนแต่เราเลือกเอาบางข้อความก็แล้วกันนะเอาทุกข้อความไม่ไหวนะฮะ อย่างข้อความที่พูดถึงเรื่องของคุณปูพูดถึงเรื่องที่เราดึงภาพสุดๆจากหน้าศาลฎีกา ข้อความหนึ่งบอกว่า ต้องดูเจ๊ปูให้เป็นมรณานุสติ แปลไทยเป็นไทยก็คือต้องดูกรณีของคุณปูยิ่งลักษณ์ ที่ต้องขึ้นศาลฎีกาวันนี้ให้เป็นบทเรียนของสังคมบทเรียนของชีวิต ทำนองนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้องดูเจ๊ปูให้เป็นมรณานุสติผมอ่านทุกข้อความไม่ได้นะครับมันน่ากลัวจริงๆอ่ะนี่ เจาะลึกทั่วไทยก็กล้ากลัวกลัวลีลาเยอะ วันนี้เป็นห่วงนายกปูออกนอกหน้าเลยนะ ประทานโทษครับผมยืมศัพท์ของลุงตู่ของกระผมมาใช้ได้ไหมครับปัดโท <laughs> ปัดโท เจาะลึกทั่วไทยก็กล้ากลัวลีลามากวันนี้เป็นห่วงนายกปูออกนอกหน้าเลยนะแม่ คนเชียร์ปูดูก็ไม่เยอะแต่เบียดทำให้เห็นว่าเยอะช่วยบอกช่างภาพถ่ายในมุมสูงหน่อย อ่ะว่ากันไป จะไปบอกนะฮะ อีกหนึ่งข้อความคุณปูนั่งรถทะเบียนอะไรครับประธานโทษแค่เห็นหน้าคุณปูได้ก็บุญแล้ว อย่าไปพูดถึงจะไปส่องถึงทะเบียนรถตู้ที่คุณปูนั่งเข้ามาที่ศาลฎีกาเลย ไม่มีทางเออน่าสนใจเดี๋ยวผม ผมจะฝากเอ่อจะฝากบอกถึงเจ๊อ้อมที่อยู่ในสนามข่าวที่อยู่ตรงหน้าศาลฎีกาช่วยไปชะโงกดูทะเบียน รถตู้ของเจ๊ปูหน่อยเจ๊อ้อมช่วยบอกหน่อยทะเบียนอะไร
ค่ะ ก่อนเที่ยงนะ
ก่อนเที่ยงนะประเดี๋ยวแทงไม่ทัน
<laughs>
ก่อนเที่ยงเดี๋ยวแทงไม่ทัน
พูดเล่น
พูดจริง
<laughs> อ๋อแล้วโอเค
จริงก็จริงเล่นก็เล่นจริง
อืม
อีกหนึ่งข้อความคุณดนัย คดีจำนำข้าวให้บทเรียนนักการเมืองที่ใช้เงินหาอำนาจได้โดยแสดงบทบาทแต่ละคนได้ดังนี้
อืม
หนึ่งทักษิณแสดงบทขงเบ้งดีดพินบนกำแพงเมือง รู้เต็มอกรู้อกรู้อกตรมแต่ต้องแสดงว่ายังสู้ได้ รู้อกตรมแต่ยังต้องแสดงว่ายังสู้ได้ สองปูขึ้นศาลได้ฟังรายละเอียดที่ครบถ้วนรู้ว่ามีทุจริตจริงในพรรคบางคนแต่ต้องฝืนยิ้มไว้ว่าไม่มี สามจตุพรยอมติดคุกก่อนตามคำพิพากษาอย่างน้อยก็ออกตัวได้ว่าผมช่วยไม่ได้จริงๆตัวใครตัวมันแม่เข้าใจแดกดีนะ
อืม
สามพรรคแตกแน่นอนเพราะคดีนี้พิสูจน์ทราบได้หลายเรื่องไม่จริงมั้ง
อืม
ผมไม่เชื่อว่าพรรคจะแตก สี่เงินก็เสียคุกก็รออยู่ใครจะสุขได้แต่ยังมีโอกาสอุทธรณ์ได้ เอาโอเค อีกข้อความฝากถึงหมาแก่ ดูข่าวยิ่งลักษณ์แล้วเบื่อมากสงสารลุงตู่ค่ะ ประธานโทษผมสงสารตัวผมเองภาษาประชาชนมากกว่ามากกว่าใคร อย่าไปสงสารลุงตู่เลยและผมก็ไม่สงสารเจ๊ปูด้วย อ้าวอีกหนึ่งข้อความ อย่าขยี้มากหมาแก่ผมขยี้ตรงไหนขยี้ไข่ เอ้าผมเหนื่อยกับคุณทนายเหลือเกินหาช่องโหว่ทางกฎหมายดิ้นไปเรื่อยสังคมแย่คุณชั่วลอยนวลส่วนหนึ่งมาจากอาชีพทนายนี่แหละโอ้ผมเด็กนักเรียนกฎหมายนะครับอย่าเหมารวมสิครับ สวัสดี คุณดนัยคุณอมรรัตน์ตื่นเต้นอะไรนักหนากะอีแค่คนทำผิดคนหนึ่งผิดแล้วไม่ยอมรับผิดยังตะแบงอยู่ได้ช่างไม่มีสามัญสำนึก นี่หรือคือผู้นำประเทศอ่ะว่ากันไป เสียเวลาที่ประชาชนหลงไว้ใจ เอ๊ะเจ้าของข้อความเคยไว้ใจเลยครับ เอาละครับอีกหนึ่งข้อความนะฮะดูหน้าป้าปูแล้วผมก็รู้สึกว่านางมั่นใจมั่นใจว่าจะได้เห็นป้าปูในแผ่นดินไทยเป็นครั้งสุดท้ายแหม
อืมอ่ะ
โอ้ใจร้ายจังเลย
พอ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 
พอแล้วนะ
พอแล้วเหอะ
พอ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 
เยอะไปละ
กลับมาสู่สาระของชีวิต
เรื่องจริงดีกว่าในเรื่องจริงของชีวิตเลยนะคะ
เมื่อวานถนนวิภาวดี โดยเฉพาะโดยเฉพาะขาออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าปทุมธานี
วินาศสันตโรจริงๆอืม ค่ะ
วินาศสันตโลจริงๆรถติดตั้งแต่สามเหลี่ยมดินแดงยันจนกระทั่งถึงหน้าดอนเมือง
อืม ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ขาออกนะ มันติดสองขาเลยค่ะทั้งออกทั้งเข้าเลยค่ะ
ติดสองขาเลยเหรอครับติดสองขาเลยเหรอครับ
ตั้งแต่ช่วงสายๆไปนะคะ เที่ยงและตอนเย็น โอ้โห ไม่อยากจะบอกว่าขนาดไหน
นะ โอ้โห
ในโซเชียลมีเดียนี่พูดกันเรื่องนี้ตลอดทั้งวัน
โอ้โห เรื่องของเรื่อง กรมทางหลวงเขาจะปรับปรุงถนนวิภาวดีฝั่งขาออกบริเวณด้านหน้าสนามบินดอนเมือง
ค่ะ
ในการปรับปรุงนั้นเขาจะขยายช่องจราจร ตรงหน้าสนามบินดอนเมือง
เขาจะทุบรื้อสะพานกลับรถ
ระหว่างการปรับปรุงเขาจำเป็นต้องทุบสะพานทางเชื่อมเข้าสนามบิน
สนามบินดอนเมืองที่เข้าโดยตรงเนี่ยเลี้ยวเข้าไปปุ๊บไปหน้าอาคารผู้โดยสารได้
สวิงซ้ายขึ้นทางยกระดับเข้าไปที่อาคารผู้โดยสารขาออก
ใช่ที่เลยสถานีรถไฟขึ้นไปนิดนึงนะคะ
นึกออกใช่ไหมครับ
จะมีอินเตอร์เชนจ์อยู่ตัวเดียวเอ้ยจะมีสะพานกลับรถอยู่ตัวหนึ่ง
นึกออกใช่ไหมครับ ในการปรับปรุงเพื่อขยายช่องจราจรทางตรงเป็นสามช่องจราจรตรงนั้นจำเป็นต้องทุบปิดสะพานทางเชื่อมเข้าสนามบิน ถูกไหมฮะ
ยังไม่ทุบจริงยังไม่รื้อจริงทุบรื้อจริงหนึ่งกันยายน
เขาจึงทำแผนซ้อมโดยเขาจะจัดจัดการซ้อมปิด
ค่ะ สามวัน
ซ้อมปิดสะพานทางเชื่อมเข้าสนามบินตรงนั้นนะครับสามวันคือวันที่
เมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันแรกนะคะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเที่ยงแล้วก็บ่ายสองถึงหกโมงเย็นส่วนวันนี้วันที่สองนะคะหนึ่งสิงหาคมก็ตั้งแต่ตีสี่ถึงเก้าโมงแล้วก็ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มวันพรุ่งนี้จะปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
ปรากฏว่า ปรากฏว่าเมื่อวานแค่บางช่วงนรกลงให้เห็นเห็นเลยไปกันที่ผู้การจราจรพลตำรวจตรีจิรสารแก้วแสงเอกครับผู้การนะสวัสดีฮะ
วันแรก สวัสดีค่ะท่านผู้การคะ
ครับครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ถอดบทเรียนจากการทดลองวันแรกก่อน
ครับ
เอาเลยฮะเชิญฮะ
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานนี้
ครับก็เอ่อเมื่อวานเราก็เอ่อทดลองปิดเป็นสองช่วงนะครับตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกา ช่วงเช้าเนี่ยก็ ปรากฏว่าสภาพปัญหาไม่ไม่มีปัญหาแต่อย่างไรนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าส่วนใหญ่รถจะเป็นวิภาวดีขาเข้าซะเป็นส่วนใหญ่
ถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นขา
ช่วงเช้า
ครับ
เข้านะฮะ
ขาเข้าอืม
ใช่ครับใช่ครับรถรถจะใช้ขาเข้าซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้น ในส่วนของสะพานทางเชื่อมที่จะเข้า สนามบินดอนเมืองเนี่ยอยู่ขาฝั่งขาออก
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงเช้าก็จะไม่มีผลกระทบมากมาย
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเวลาในส่วนของช่วงที่สองที่เราทดสอบก็ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ตรงนั้นเนี่ย เริ่มก็เริ่มมีผลกระทบ มาตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาตรงนั้นนะครับ
อืม
ครับ
เริ่มประมาณสัก สิบหกนาฬิการถก็เริ่ม
เริ่มวิกฤต
ขับใช่ครับเริ่มติดต่อเนื่องแล้วก็กระทบมา ในส่วนของวิภาวดีขาออกแทบจะทั้งหมดเลย
ครับ
อืม
กระทบจนจนมาถึง สามแยกดินแดงนะครับแต่ว่าในส่วนของบนยกระดับโทเวเนี่ยยังใช้ได้ครับยังใช้ได้ตามปกติครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจากเนี้ยตรงเนี้ยเราก็เห็นว่าอันเนี้ยเราได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
จากการที่ทดสอบวันวันแรกนะครับ
ค่ะ
ผมเรียนถามผู้การนิดนึงที่บอกว่าปิดนะครับหมายถึงปิดปิดสะพานทางเชื่อมเข้าสนามบินใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับเป็น
ไม่ให้ใช้สะพานข้ามเชื่อม
ปิดปิดปิดสะพานทางเชื่อมเข้าสนามบินคือคือปกติณขณะนี้นะครับเอ่อถ้าเป็น ในส่วนของพื้นราบพี่น้องประชาชนสามารถเอ่อไปถ้าถ้าจากฝั่งในส่วนของวิภาวดีขาออกนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะสามารถเข้าได้เอ่อสามจุด
อืม
จุดแรกเนี่ยก็คือตรงสะพานทางเชื่อมที่เข้าคลังสินค้าเนี่ย
ครับ
อืม
เนี่ยเขาก็เรียกสะพานแรกนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่วันที่วันที่สองก็คือจุดเนี่ยแหละครับที่ที่ที่เรากำลังจะปิดตรงเนี้ยครับ
ครับ
เอ่อก็คือเป็นจุดที่เข้าไปตรงอาคารผู้โดยสารทั้งระหว่างประเทศนะครับแล้ว
ครับ
อืม
ก็ภายในประเทศ
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าเลยจุดนี้ไป ต้องไปตรงนู้นเลยครับสะพานกลับรถที่ทูปะเตมีครับที่จะเข้าที่
อืมฐานทัพอากาศเลย
ที่กองทัพอากาศใช่ครับใช่ครับแล้วก็วกกลับมา
อืม ค่ะ
อ๋อครับ
เพื่อเพื่อที่จะไปเข้าประตูสามประตูสี่
อืม
ตรงเนี้ยจะเป็นสามจุดเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับแบบว่าตอนนี้เราประชาสัมพันธ์ก็คือพี่น้องประชาชนจะต้องเข้าจุดแรกนะก็คือเข้าที่ทางเข้าคลังสินค้านะแต่ถ้าเกิดบางคนเคยเข้าจุดที่สองอยู่ตลอดใช่ไหมครับพอพอเลยจุดที่หนึ่งมาแล้วพอจุดที่สองเข้าไม่ได้เนี่ย
อืม อ๋อ
พี่น้องประชาชนก็สาสามารถที่จะเลยไปแล้วก็ไปที่
ต้องเลยไป เลยไป
ที่สะพานกลับรถฐานทัพอากาศทูปะเตมีแล้วก็กลับรถมา
ค่ะ
ตรงตรงตรงนี้ได้ได้อีกทีนึงนะครับ
อีกหนึ่งจุดยังรับไว้อยู่
แต่
ถ้าเกิดสมมติเลยไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แล้ว
เมื่อวาน
ใช่ครับ
เข้าไม่ได้
เมื่อวานที่ทดลองปิดเนี่ยนะครับเราปิดสะพานสะพานที่สอง
ครับ
สอง
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับสะพานตัวตัวที่สองครับ
โดยโดยโดยกำหนดให้เข้าสนามบินทางสะพานแรกและหรือไปขึ้นสะพานกับรถทูปะเตมี
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
เอ๊ะฟังดูมันก็มีช่องระบายทำไมมันถึงติดวินาศสันตโลปัญหามันคืออะไรครับตรงนั้น
อ่าใช่ครับตรงนี้ก็ดูว่ามันมีช่องระบายแต่ทีนี้ต้องเรียนนี้ครับว่าตรงสะพานที่เราจะทุบเนี่ยมันมีสภาพเป็นคอขวดครับเนื่องจากว่าสะพานตอนที่ก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ ในส่วนของ วิภาวดีขาออกเนี่ยเหลือแค่สองช่องทาง นะครับเหลือแค่สองช่องทาง
ครับ ครับ
ก็เมื่อเมื่อเราปิดณขณะนี้มันก็เป็นคอคอขวดมันก็เป็นคอขวดตามปกติแต่จะมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
นั่นก็คือหมายถึงว่าด้วยความเคยชินหรือยังไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารไม่ ไม่เอ่อไม่ไม่ไม่ทั่วถึงนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งที่หมายถึงว่าพอเวลามาเนี่ยก็จะขึ้นช่องซ้ายก็จะขึ้น สะพานเชื่อมเชื่อมเชื่อมทางที่จะเข้าสนามบินตรงนี้แหละครับตามปกติเพราะ
อ๋อครับ
อืม
ฉะนั้นพอพอเข้าช่องซ้ายพอเข้าช่องซ้ายไปไม่ได้
ครับ ครับ
ไปไม่ได้ก็จะต้องเอ่อเบียดตัวมามาทางขวา
แออัดเบียงตัว
อ่ามันมันมันก็จะชะลอค่อยๆหนึ่งเป็นสองสองเป็นสี่สี่เป็นแปดไปไป
อืม
อ๋อครับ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 
ไปเรื่อยตรงเนี้ยนะครับครับมันจะสะสมไปเรื่อย
ครับครับปัญหาก็คือมีคนหลงขับจะไปขึ้นสะพานสะพานแรกไอ้ไอ้
ครับ
ค่ะ
สะพานที่สอง
สะพานที่สองครับ
แต่เข้าไม่ได้
ก็คือมี
ใช่ครับ
ปิด
คนหลงเนี่ยขับจะไปเบี่ยงซ้ายจะไปขึ้นสะพานที่สองเพื่อเข้าไปที่อาคารผู้โดยสารขาออกเลย
เจอปิดสะพาน
ครับพอไปไม่ได้ก็จะต้องเบี่ยงขวามา
ด้วยความที่อาจจะไม่รู้หรืออะไรก็ไม่ทราบนะ พอมันขึ้นไม่ได้เพราะเราปิดมันก็ต้องเบี่ยงขวาออกพอเบี่ยงขวาออกเกิดการชะลอชะลอปั๊บ
ครับ ครับ
มัน
ครับ
รถก็
ก็เกิดการตกค้างรถละคราวนี้
ใช่ เพราะรถมันจะเบียดกันละ จากช่องทางเดิม
ครับ
และทีนี้ทีนี้พอพอพอเบี่ยงขวา บางครั้งผม ผมเข้าใจว่าช่วงแรกสัญชาตญาณคนนะมันจะงงๆหน่อยแล้วถ้าเช่นนั้นจะเข้าสนามบินทางไหนก็เกิดการวิ่งไปข้างหน้าเพื่อไปวัดดวงข้างหน้าไปกลับรถตรงไหนถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับครับ ครับใช่ครับ
คราวนี้มันก็เกิดการสะสมตัวทันทีเลยไม่รู้จุดอีก
ก็ไม่รู้จุดอีกก็จะงงๆ
ครับ
โอ้
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
พอพอเวลาจะพยายามตัดสินใจว่าเอ๊ะจะไปทางไหนรถก็จะชะลอตัวด้วยเมื่อเมื่อผ่านไป
ใช่เริ่มลังเล
พอเขาจะชะลอว่าเอ๊ะเขาจะไปทางไหนถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตรงเนี้ยการต้องประชาสัมพันธ์ข้อมูลไปอย่างทั่วถึงเนี่ยมีความจำเป็นมากนั่นก็คือพี่น้องสามารถ วางแผนในการเดินทางได้ถูกเลยว่ามาเนี่ยเขาจะต้องขึ้นสะพานที่หนึ่งก่อนเลยนะถ้าเกิดเพราะ
ครับ ครับ ครับ
ให้เข้าไปก่อนเลยแล้วไป
ว่าสะพาน
ครับ
วนข้างในเอา
ครับ
ครับ
ครับใช่
ด้วย
ค่ะ
ครับ
ความเคารพครับผู้การฮะ
วันนี้
โปรเจกต์เนี่ยโครงการเนี่ยใครเป็นแม่งานในการ
ครับ
พี อาร์ ในการทำความเข้าใจกับชาวบ้านครับกรมทางหลวงหรือตำรวจถามจริงๆ
ก็ต้อง เออตรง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 นี้ตรงนี้ต้องถือว่าช่วยกันแต่ว่าแม่งานหลักคือเป็นของกรมทางหลวงครับ
อืม
กรมทางหลวงเขาจะรื้อ
ครับคือคือคือ
อ๋อ
สะพาน
คือตรงนี้จะเป็น
ผมเข้าใจแล้วผมนึกออกแล้ว
เจ้าของสะพาน
เป็นเรื่องของกรมทางหลวง
กรม
ที่จะรื้อ
ครับ
ทางหลวงเขาแจกข่าวประชาสัมพันธ์หนึ่งชิ้นเขาถือว่าเขาเขาจบของเขาแล้วแต่ชาวบ้านมันไม่รู้อ่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้การแล้ววันนี้วันที่สองเป็นไงคะสถานการณ์ดีขึ้นไหมคะหรือว่ายังไงบ้างเพราะมันปิดตั้งแต่ตีสี่
ครับ เออวันวัน วันวันที่สองก็อย่างที่เรียนนะครับช่วงเช้าตั้งแต่ตีสี่จนถึงเก้านาฬิกาอันนี้เราก็ ในส่วนของทั้งขาเข้าขาออกก็ก็ไม่ไม่ค่อยเกิดผลกระทบอะไรครับตรงนี้เราอาจจะต้องดูช่วง
ค่ะ เย็น
ช่วงเย็นวันนี้อีกทีตั้งแต่สิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนี่อาจจะวิกฤตนะรถจะเยอะขาออก
ครับใช่ครับ
วันวันนี้ปิดกี่ช่วงนะฮะที่จะทดลองสอง
สองช่วง
เอ่อสองช่วงครับใช่ครับตีสี่ถึง
เวลาเดิม
ตีสี่ถึงเก้าโมงเช้า
ถึงเก้านาฬิกา ครับ
และห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม
ช่วงช่วง ครับช่วงช่วงวันวันเนี้ยที่ที่เราว่าปิดทำไมปิดตีสี่ถึงเก้าโมงเช้าตรงนี้เป็นช่วงพีคของสนามบินของคนเดินทางครับ
ค่ะ
อ๋
อืมคนไปขึ้น
ครับ แต่
อ
เครื่อง
แต่แต่ว่าวันแรกเนี่ยเป็นเป็นช่วงเอ่อเร่งด่วนเช้าเร่งด่วนเย็นของของคนเดินทางทั่วไป แต่ว่าวันเนี้ยเป็นช่วงที่แบบช่วงพีคของคนที่เหมือนเดินทางไปสนามบินครับ
คนเข้าสนามบิน
แล้วไปอีกทีก็ตอนห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มก็เป็นช่วงพีคของคนที่จะแบบบินขาออก
ที่ที่ที่ไปสนามบินใช่ใช่ครับครับ
แล้วก็จะกลับบ้านด้วย
อ
อืม
ซึ่งซึ่งก็จะเหลื่อมกับคนที่
ืม
ในส่วนของคนที่ใช้ทางตามปกติ
โอเค
ครับครับ
นอกจากนอกจากพูดออกสื่อชี้แจงกันอย่างนี้แล้วตรงหน้างานตรงแนวถนนวิภาวดีนี่เราเตรียมการตรึงกำลังไว้อย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับเอ่อในส่วนของการเอ่อตรึงกำลังเนี่ยเราแน่นอนครับเราเอ่อให้ วางกำลังไว้ตลอดเส้นทางแต่เน้นในจุดของที่
โอเค ครับ
จุดที่มีปัญหาตรงนี้นะครับเราเน้นทั้งแบบประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะถึงแล้วก็การวางกำลังแก้ไขปัญหา
ครับ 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 ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยทั้ง
ครับ
ภายเราเตรียมทั้งภายภายนอกและก็ภายในครับพอเข้าไปในสนามบินต้องต้องสอดสัมพันธ์กันทั้งภายในและภายนอกไม่ให้
ครับ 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 ครับ
อืมรถมันจะได้โฟลว์นะ
เกิดปัญหา
ครับ
อืมค่ะ
ใช่ครับ
ครับเอาละครับวันนี้อีกวันหนึ่งขอบพระคุณมากครับผู้การฮะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับครับครับสวัสดีครับคุณดนัยและคุณอมรรัตน์
ขอบพระคุณนะคะ ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะท่านพลตำรวจตรีเจรสันแก้วแสงเอกนะคะผู้บังคับการตำรวจจราจร
เรา เราจะพักอีกสักช่วงกลับมาคุยกันต่อ ประเดี๋ยวขอข้อความเพิ่มเติมนะฮะเอาละครับพักสักครู่ฮะ
พักก่อนค่ะ